วันนี้นะคะก็มาที่ ร้านเวียดนามนะคะร้านน้องเวียดนามเขาขายของมาเที่ยวกันนะคะมาเที่ยวกันวันนี้เรามาดูกันนะคะสวัสดีค่ะคุยเฟื่องเรื่องเกาหลี by kusuma in Korea นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ใครวะ ใครวะ
นั่นไงชมพู่อ๋อสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาอะไรกันคะ
ค่ะวันนี้มาเที่ยวร้านเวียดนามจ้า
จ้าวันนี้แนะนำมีอะไรบ้างคะ
ร้านนันพงเซ้ง อ๋อน้องเขาสมัยเรียนด้วยกันค่ะ
เคยเรียนอยู่ที่ถามุนาอันยอเซอันนี้คือเจ้าของร้านอินไซด์ให้เลย
สวัสดีค่ะ
อ๋อ น้องเวียดนามสวยไหมคะ 너무 예쁜 사장님เลย <laughs> โอเคนี่นะคะคือรู้จักกันตอนสมัยเรียนนะคะวันนี้มาซื้ออะไรกันบ้างมีทุกอย่างเลยนะคะอันนี้อะไรคะเนี่ย ยี่กับอะไรคะ
เครื่องในหมูค่ะ ถูกๆค่ะ
อันนี้เครื่องในหมูแค่ 2,500 2,500 วอนอันนี้ 2,500 นะคะพอดีน้องเขามาด้วยเขาก็จะซื้อนะคะ อู้ยซัมเก็บซันซัมเก็บซันตัวสั้นนี้
ที่จะ
อันนี้คือเป็นของสดนะคะมีหอยแครงด้วยนะคะก็มีหมูสับนะคะอันนี้คือพวกอาหารสดอันนี้คือร้านเวียดนามนะคะก็กินเหมือนเราเลยนะคะอันนั้นอะไรคะ
มะละกอค่ะ
มะละกอโอ้โหลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่มากราคาถูกด้วยค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่นะคะ
ออน ลูกใหญ่มากเลยนะคะ
7,000 วอนค่ะ
กุ้งแน่ซัน
เย่
กุ้งแน่ กุ้งแน่ซันจะนะเห็นไหมกุ้งแน่ซันอันนี้คือที่
ถูกๆค่ะถูกๆ
ในเกาหลีนะคะเขาปลูกในเกาหลีถูกมากเลยนะคะประมาณแค่8,000ประ
7,000 ค่ะ
มาณกิโล1กิโลกิโลครึ่งนะเนี่ย
จ้า
1,500 กรัม
ถูกๆค่ะ กรอบด้วยกรอบด้วยค่ะ
กิโลครึ่ง อันนี้พี่เอาอันนี้อันนึงอันนี้เอาก่อนเดี๋ยวมันจะหมดเยอะก่อน
เมล็ดทานตะวัน ไป
อันนี้เม็ดทานตะวันนะคะพอดีอันนี้อร่อยมากอันนี้นะคะพอดีวันนั้นซื้อไปเดี๋ยวซื้อไปค่ะ เดี๋ยวทุบปงเจียวก่อน คือชาวบ้านสั้นอย่างหันปงเจียวอ่อนใหม่อ่ะ
2,500원이요.
เอานี่ตัวน้องเขาเอาหมดเลยเหรอคะ ตัว
ไม่ค่ะ
โอ้เอามาเลือกอ๋อโอเคนึกว่าเอาหมดเลยอันนี้ถั่วเท่าไหร่คะ จ้า
ถั่ว3,500 วอนค่ะ
อ๋อ3,500วอนอันนี้ 3,500 วอนถูกมากเลยเคยละกำใหญ่มากเลยนะคะ
ถูกมากๆเลยค่ะถูก
นี่อะไรบ้างอันนี้คือของสดนะคะ
มะระก็มีทุกอย่างค่ะปูเขา
อันนี้ของสดนะคะ มะระก็มีอันนี้มะระนะคะมะระนี่ก็ 3,000 กว่าร้านนี้นะคะราคาค่อนข้างที่จะ ถูกมากๆนะคะ อันนี้ตกลงสองแพ็คนี้ใช่ไหมคะอันนี้คุณชมพู่เอาใช่ไหมคะตรงนี้ของคุณชมพู่อันนี้คือเรามากัน4คนนะคะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคล
จะเพราะบังเอิญลูกสาวชอบส้มตำค่ะส้มตำลูกสาวชอบ
อันนี้ ลูกสาวชอบใช่ไหมคะมีอะไรอีกคะมีอะไรที่จะแนะนำอีกบ้างคะ
เยอะแยะค่ะดูค่ะเยอะแยะ
อู้มะม่วง
มะม่วงก็มีค่ะ เยอะแยะเยอะแยะ
มะม่วงนะคะ
มะนาวเอาไปก่อนเดี๋ยวลูกสาวเขาชอบ
มะม่วงมีลูกเท่าไหร่คะอันนี้คือมะม่วงสุกนี่ 4,500 วอนนะคะแล้วก็ อันนั้นก็ 17,000 วอนนะคะอันนั้นแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ
เอาไปไม่รวมเอาไปแล้วไปตำ
นะคะอันนี้คือเป็นของสดนะคะ
มีทุกอย่างมั้ง
มีทุกอย่างอยากอันนี้มีผักหอมใบเลื่อยนะคะพี่แจงชอบหอมใบเลื่อยมากมาทีไรก็ต้องซื้อ
บักม่วงใหญ่ๆน่ะนะ
คะน้าอู้คะน้าก็สวยมากเลย คะน้าก็จะผักบุ้งโอ้ผักบุ้งก็ยอดงามงาม คะน้านะคะที่นี่คือปลูกในที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะมะละกอมีกล้วยดิบด้วย นะคะ คุณชมพู่ได้อะไรบ้างคะปิดประตู
ยังเลือกอยู่ค่ะยัง
ยังเลือกอยู่ใช่ไหมคะ นี่ลูกอะไรนี่ลูกอะไรคะนี่สายให้หน่อย
ฟักค่ะฟักบ้านเรา
ฟักบ้านเราเหรอไม่ใช่ฟักเวียดนามนะเปล่าคะ นี่นะคะก็มีผักทุกอย่างนะคะร้านที่นี่ราคามันค่อนข้างที่จะโอเคนะเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าจะเข้ากันตลอดเลยนะร้านนี้เขาจะมี เป็นร้านดั้งเดิมนะคะก็มีหลายหลายราคา นะคะ อันนี้ตู้ของสด อาจจะเวียนหัวสักนิดนึงนะคะเพราะว่า ใบเตยก็มีนะคะใบเตยจะแค่ เพราะว่าเวียนหัวมีคนร้านจะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะมันก็จะอาจจะติดติดขัดขัดกันนิดนึงก็จะ เลี่ยงกันไปเลี่ยงกันมามีมันม่วง นะคะ มีลูกชิ้น มีทุกอย่างนะคะ มีกบนะคะ หอมตัวหอมมีเยอะเยอะมากค่ะพริกนะคะเม็ดพริก ยังคิดถึงทุกท่านคิดถึงทุกคนนะคะ คุยเฟื่องเรื่องเกาหลีกับพี่แจง kusuma in Korea นะคะมีเยอะมากค่ะหลากหลายนะคะมีหลาย นี้โอ้ใส่ตะกร้าเลยนะคะถ้าจะเอาอะไรก็ใส่ตะกร้านะคะ โอ้นี่คืออะไรคะลูกอะไรนี่ลูกอะไร เป็นลูก แอปเปิลลูกเล็กๆนะคะ มีเต้าหู้ อ๋อมะระแขกอันนี้
มะขามเปียกแมงกะรีน
มะขามเปียกทามารีนนะคะ
แมงกะรีน
อันนี้ลูกอะไรไม่รู้
แอปเปิลเล็กอ่ะ
แอปเปิลเล็กๆเนาะ
แอปเปิลเล็ก
เนี่ยไม่พี่จะเอาลูกเนี่ยอยากกิน กับน้ำพริกกะปิ <laughs> พอดีลูกสาวมาพรุ่งนี้ นะคะเพราะว่าเขาอยากกินเปรี้ยวๆบอกไว้อยู่แม่ถ้าเจออะไรเปรี้ยวๆมาให้หนูด้วยนะคะ อย่างนะคะนี่ผลไม้นะคะชัมแมนะคะเป็นแตงเมลอนอีกชนิดหนึ่งนะคะคล้ายๆแต่ไม่ใช่แตงไทยนะเนื้อมันจะแข็งๆนิดนึงนะคะ มีแอปเปิลลูกเล็ก ลูกเล็กๆกินเปรี้ยวสนะมีแอปเปิลเขียว นะคะแอปเปิลเขียว อ๋อทุเรียนก็มีนะคะทุเรียน ค่อนข้างจะสุกมากนะคะ แตงโม พี่ขอแตงโมลูกใหญ่มากนะคะมีไข่เป็ดนะคะมีทุกอย่าง อันนี้ไข่เป็ดก็มีขายนะคะลูกละ300วอนนะคะ อันนี้ก็อาหารในของเกาหลีเป็นมาม่านะคะร้านเขาจะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะแต่ของครบมากแล้วก็ขาดตลอดแล้วจะมีคนงานค่อนข้างเยอะที่จะช่วยในทำการทำงานของเขานะคะคนช่วยแพ็คของกันนะคะเพราะว่าเขาขายดีมากๆเพราะว่าราคาเขาจะถูก โดยส่วนมากจะถูกกว่าที่อื่นสักเล็กน้อยนะคะแล้วแต่นะแล้วแต่แบบบางอย่างนะบางอันก็ถูกกว่าเยอะมากนะคะเพราะว่าเขาถือว่าขายเอาเยอะเอากำไร เอาแบบเร็วอะ คือขอเอาปริมาณนะคะมันก็จะเยอะเองมีทุกอย่างนะคะมีทั้งของเวียดนามแล้วก็ของไทยนะคะ มีทุกอย่างคุณชมพู่ได้อะไรบ้างแล้วคะ
โอ้เยอะแยะค่ะ
เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ อันนี้ส่วนมากก็จะมาซื้อของสดกันนะคะเพราะว่าบางอันยังอ๋อมีโสมนี่โสมใช่ไหมคะ
ใช่ของฝากจาก เกาหลีค่ะ
ของฝากจาก
โคเรียนฮงซัมชา
ฮงซัมชา
ชาโสมค่ะ
ชาโสมนะคะอันนี้คือชากลุ่มชานะคะ กลุ่มชานี่คือเป็นที่ขึ้นชื่อ
วันนี้มันจะเป็นเห็ดไอ้นั่นเห็ดลิ้นจือ
เห็ดลินจือนะคะอันนี้ก็มี
อ๋อยองจีเห็ดลิ้นจือนั่นแหละค่ะบ้านเขาเรียกโคเรียน
ยองจีใช่ใช่ยองจีผสด
เป็นชา โคเรียน ยองจีชองว่า
อันนี้คือชา
ค่ะ
โสม
มีเยอะแยะกับของฝาก
นะคะอันนี้คนก็จะชอบ
อันนี้ก็ห้องซ้ำเหมือนกันแต่มันจะเป็นรูปผู้หญิงนี่
เข้าใจเลย
ถ้ามันเข้าใจละ
นี่ไงราคา นี่ไงคะราคาไอ้กล่องนี้ใช่ไหมคะ ราคาอยู่อีกด้านไหม มันมีอันนี้เท่าไหร่20,000 กว่า 23,000 วอน ก็ไปถามเขาก็ได้ อันนี้ราคา 23,000 วอนค่ะ ราคาแกะเอาไอเป็นเห็ดนะคะ มีหลายราคานะคะคือเป็นขึ้นชื่อนะคะอันนี้ก็มีเกี่ยวกับชาโสมทั้งนั้นหมดเลยนะคะเพราะว่า น้องๆคนงานต่างๆอาจจะซื้อกลับบ้านซื้อส่งไปต่างประเทศตัวเองนะคะ นะคะที่ค่อนข้างจะแคบนะคะหลบเลี่ยงกันเยอะ <laughs> หลบเลี่ยงกันยากมากคนจะถ่ายก็จะถ่ายคนจะซื้อก็จะซื้อนะคะพี่แจงก็อยากให้ดูว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะในเป็นร้านของเวียดนามซึ่งมีของร้านไทยขายและคนไทยก็ชอบมานะคะเป็นน้องเขาที่เขาแต่งงานกับคนเกาหลีนะคะแล้วก็มาเปิดร้านที่นี่นะคะรู้สึกว่าเปิดมานานแล้วค่ะแล้วก็ไปได้ดีมากๆแล้วก็มีคนรู้จักเยอะ เยอะนะแนะนำกันบอกต่อเพราะว่าราคาเขา เขาบริการได้ดีแล้วก็ ราคาเขาก็โอเคใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ คนก็จะมาใช้บริการกันเยอะนะคะก็นะคะก็ฝากทุกคนติดตามนะคะพี่แจงก็นะคะคุยเฟื่องเรื่องเกาหลีกับ kusuma in Korea นะคะคุยกันทุกอย่างอันไหนคนไหนต้องการอยากให้พี่แจงพูดคุยเรื่องอะไรนะคะยินดีมากๆเลยนะคะรักทุกท่านรักทุกคนขอให้ดูแลสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะด้วยความปรารถนาดีจากพี่แจง kusuma in Korea สวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ชมพู่บ๊ายบาย